เนาะเพื่อนๆนู่นข้างในนู่นก็สวยนะคะเพื่อนๆ ข้างในนู่นก็สวยสวย นกหนูนะคะได้กระรอกกระแตได้กินกันนะคะ แอปเปิลลูกเล็กๆนะคะคนก็กินได้นะคะเพื่อนๆ ออกเปรี้ยวๆหวานๆทำพริกเกลือตรงคิดก็ทำคลิปโชว์เพื่อนๆรังนกก็มี โอ้ย รังนกรังหนูก็มีนะคะเพื่อนๆเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆโอ้ยเหลืองไปหมดเลยนะนู่นเห็นไหมเขาก็มาเอาเก็บภาพเหมือนเราเลยนะคะ มีหนุ่มน้อยวัยละอ่อนเนี่ยไม่อยากไปถ่ายเขานะคะเดินมาใกล้ๆนะ ก็มาเก็บภาพสวย รังนกก็มี โอ้ย รังนกรังหนูก็มีนะคะเพื่อนๆเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆโอ้ยเหลืองไปหมดเลยผมคิด น่าจะมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะก็จะเห็นความ สวยงามมากกว่านี้นะคะนี่มันก็ร่วงหมดแล้วนะจ๊ะ บางต้นก็ไม่เหลือแล้ว สวยนะ <laughs> หนุ่มน้อยวัยละอ่อนก็เป็นช่างภาพนะคะ ผมคิดน่าจะเดินหลบไปนะคะเพราะว่ามีคนเดินเข้ามาผมคิดไม่อยากในที่อยู่ของเขานะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมเพื่อน ดอกไม้ใบไม้นะคะเป็นสีเหลืองแล้วใกล้หล่นแล้วนะ พาเพื่อนๆชมป่านะคะชมสวนสาธารณะ ที่มีใบไม้กำลังร่วงโรยลงไปด้วยกาลเวลานั่นเองนะคะ เวลาเปลี่ยนไปเหมือนนาฬิกา สีเหลืองเรืองรองเราเห็นลูกแอปเปิลอีกแล้ว <laughs> ตาก็สอดสายหาลูกแอปเปิลนะจ๊ะ เพราะในนี้ก็จะมีลูกแอปเปิลต้นแอปเปิลให้เราได้ ไว้ให้ สัตว์ปีกสัตว์นก นี่ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะคะ เพื่อนๆก็จะชมมีแต่ป่าสีเหลืองนะคะ นี่นะคะเดินเข้าไปในนี้ก็เป็นไม่ใช่ป่าดงดิบนะคะเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่าเขาจะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะเพื่อนๆ ไม้นะคะ เพื่อนๆก็บอกโอ้ยสมคิด ทำอะไรเนี่ย สมคิดจะพาเดินไปนะคะ เดินเข้าชมป่าไม้สีเหลืองมาชมเป็น ดงป่าสีเหลืองนะคะในสวนสาธารณะนะคะเรียกกันค่ะ เขาก็จับตัวกันเพื่อจะบินไป น้อยสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ เหลืองอลามเป็นสีทองหมดเลยนะคะเพื่อนๆ สีเหลืองไปหมดเสียงนกห่านนะจ๊ะเขาร้องที่ฤดูไม้ใบไม้ร่วงนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆใบสีแดงก็มีนะคะเราก็จะพาเพื่อนๆเดินไปเลยนี่ นะคะชมสวนสาธารณะ ที่มีใบไม้กำลังร่วงโรยลงไปด้วยกาลเวลานั่นเองนะคะ เวลาเปลี่ยนไปเหมือนนาฬิกาต้นแอปเปิลให้เราได้ ไว้ให้ สัตว์ปีกสัตว์นกนะคะชมสวนสาธารณะ ที่มีใบไม้กำลังร่วงโรยลงไปด้วยกาลเวลานั่นเองนะคะ เวลาเปลี่ยนไปเหมือนนาฬิกาต้นแอปเปิลให้เราได้ ไว้ให้ สัตว์ปีกสัตว์นก เพื่อนๆก็ร้องเรียกกันค่ะคนนี้น่าจะเดินหลงมานะคะ หลงมาคนเดียวคิดขอไปก่อนแล้วค่ะ นั่นไงคะถอยหลังนะคะเพื่อนๆ ธรรมชาตินะคะสวยงาม เมื่อก่อนก็จะเป็นป่าสีเขียวนะคะตอนนี้สมคิดก็พาเพื่อนๆเป็นที่ ที่เดินได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆนะคะเดินเข้าไปในนี้ก็ นู่นเห็นไหมเขาก็มาเก็บภาพเหมือนเราเลยนะคะ มีหนุ่มน้อยวัยละอ่อนเนี่ยไม่อยากไปถ่ายเขานะคะเดินมาใกล้ๆนะ ก็มาเก็บภาพสิ นี่เลยนะคะเชิญออกมาผ่านสะพานแล้วนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณในการรับชมคลิปค่ะ เรื่อง สีเหลืองเรืองรองเราเห็นลูกแอปเปิลอีกแล้ว <laughs> ตาก็สอดสายหาลูกแอปเปิลนะจ๊ะ เพราะในนี้ก็จะมีลูกแอปเปิลนะคะชมสวนสาธารณะ ที่มีใบไม้กำลังร่วงโรยลงไปด้วยกาลเวลานั่นเองนะคะ เวลาเปลี่ยนไปเหมือนนาฬิกานะคะชมสวนสาธารณะ ที่มีใบไม้กำลังร่วงโรยลงไปด้วยกาลเวลานั่นเองนะคะ เวลาเปลี่ยนไปเหมือนนาฬิกา มีแต่สวยๆนะคะสมคิดไม่รู้จะไปเลือก เจาะเอามุมไหนให้เพื่อนๆได้เห็นกันเลยนะคะ อลังการตาไปหมดเลยค่ะเราแพนกล้องเอาก็แล้วต้นแอปเปิลให้เราได้ ไว้ให้ สัตว์ปีกสัตว์นกมาชมเป็น ดงป่าสีเหลืองนะคะในสวนสาธารณะนะคะ นี่เลยนะคะเชิญออกมาผ่านสะพานแล้วนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณในการรับชมคลิปค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆไม่ใช่มีแต่สีเหลืองนะคะสีแดงก็มี เป็นใบสีแดงๆนะเพื่อนๆธรรมชาตินะคะเนี่ย ใบสี ก็ได้ยินเสียงผู้คนนะ ก็ยังมีนะคะนั่นพระอาทิตย์ขึ้นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวสมคิดจะพาเพื่อนๆเดินไปเรื่อยนะคะก็มีรถจอดอยู่ตลอดนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะคะ เพื่อนๆก็จะชม มีแต่ป่าสีเหลืองนะคะ นี่นะคะเดินเข้าไปในนี้ก็เป็นต่อไปก็จะชมแต่คลิปสโนว์นะคะ <laughs> หน้าดอกไม้ก็ชมแต่ดอกไม้จนเบื่อเลยนะคะเพื่อนๆนะ หน้าใบไม้ร่วงก็มีแต่ดอกไม้ไม่ใช่ป่าดงดิบนะคะเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่าเขาจะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะเพื่อนๆต่อไปก็จะชมแต่คลิปสโนว์นะคะ <laughs> หน้าดอกไม้ก็ชมแต่ดอกไม้จนเบื่อเลยนะคะเพื่อนๆนะ หน้าใบไม้ร่วงก็มีแต่ดอกไม้สักหน่อยนะคะเพื่อนๆ เหลืองอลามเป็นสีทองหมดเลยนะคะเพื่อนๆ สีเหลืองไปหมดเสียงนกห่านนะจ๊ะเขาร้องเรียก คิดจะพาเดินไปนะคะ เดินเข้าชมป่าไม้สีเหลืองสมคิด น่าจะมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะก็จะเห็นความ สวยงามมากกว่านี้นะคะนี่มันก็ร่วงหมดแล้วนะจ๊ะ บางต้นก็ไม่เหลือแล้ว นะนู่นเห็นไหมเขาก็มาเก็บภาพเหมือนเราเลยนะคะ มีหนุ่มน้อยวัยละอ่อนนะคะไม่อยากไปถ่ายเขานะคะเดินมาใกล้ๆนะ ก็มาเก็บภาพสวยน้อยสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ เหลืองอลามเป็นสีทองหมดเลยนะคะเพื่อนๆสีเหลืองไปหมดเสียงนกห่านนะจ๊ะเขาร้อง อาจจะเอาเวียนเวียนหัวมั่งก็ขออภัยนะคะเพื่อนๆขออภัยนะคะ ตรงนี้เราก็จะเดินไป รอบๆนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ โอ้ยมีแต่สวยๆนะคะสมคิดไม่รู้จะไปเลือก เจาะเอามุมไหนให้เพื่อนๆได้เห็นกันเลยนะคะ อลังการตาไปหมดเลยค่ะเราแพนกล้องเอาก็แล้ว เห็นไหมคะเพื่อนๆไม่ใช่มีแต่สีเหลืองนะคะสีแดงก็มี เป็นใบสีแดงๆนะเพื่อนๆธรรมชาตินะคะเนี่ย ใบสี ก็ได้ยินเสียงผู้คนนะ ก็ยังมีนะคะนั่นพระอาทิตย์ขึ้นนะคะเพื่อนๆสมคิดจะพาเพื่อนๆเดินไปเรื่อยนะคะก็มีรถจอดอยู่ตลอดนะคะเพื่อนๆนกหนูนะคะได้กระรอกกระแตได้กินกันนะคะ แอปเปิลลูกเล็กๆนะคะคนก็กินได้นะคะเพื่อนๆ ออกเปรี้ยวๆหวานๆทำพริกเกลือสมคิดก็ทำคลิปโชว์เพื่อนๆด้วยนะ <laughs> หนุ่มน้อยวัยละอ่อนก็เป็นช่างภาพนะคะ สมคิดน่าจะเดินหลบไปนะคะเพราะว่ามีคนเดินเข้ามาสมคิดไม่อยากก็จะไปจรดกับสะพานอีกที่หนึ่งค่ะก็ไปออกไปหาอีกที่หนึ่งได้นะคะก็ เขาก็ทำที่ไว้ดูค่ะทางเดินเขาก็ทำต้นแอปเปิลให้เราได้ ไว้ให้ สัตว์ปีกสัตว์นกต้นแอปเปิลให้เราได้ ไว้ให้ สัตว์ปีกสัตว์เป็นคอนกรีตให้เราเดินนะคะ เขาเรียกอะไรบ้านเราเรียกตัวหนอนหรือเปล่านะคะนี่เห็นไหมก็มาทะลุสะพานนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเดินอยู่ในป่าดงดิบนะคะนี่มันเป็นที่เป็นคอนกรีตให้เราเดินนะคะ เขาเรียกอะไรบ้านเราเรียกตัวหนอนหรือเปล่านะคะนี่เห็นไหมก็มาทะลุสะพานนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเดินอยู่ในป่าดงดิบนะคะนี่มันเป็นที่ อาจจะเอาเวียนเวียนหัวมั่งก็ขออภัยนะคะเพื่อนๆขออภัยนะคะ ตรงนี้เราก็จะเดินไป รอบๆนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะเชิญออกมาผ่านสะพานแล้วนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณในการรับชมคลิปค่ะ หนูนะคะได้กระรอกกระแตได้กินกันนะคะ แอปเปิลลูกเล็กๆนะคะคนก็กินได้นะคะเพื่อนๆ ออกเปรี้ยวๆหวานๆทำพริกเกลือสมคิดก็ทำคลิปโชว์เพื่อนๆนี่ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะคะเพื่อนๆก็จะชม มีแต่ป่าสีเหลืองนะคะ นี่นะคะเดินเข้าไปในนี้ก็เป็นไม้นะคะ เพื่อนๆก็บอกโอ้ยสมคิด ทำอะไรเนี่ย ต้นแอปเปิลให้เราได้ ไว้ให้ สัตว์ปีกสัตว์นก ก็ได้ยินเสียงผู้คนนะ ก็ยังมีนะคะนั่นพระอาทิตย์ขึ้นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวสมคิดจะพาเพื่อนๆเดินไปเรื่อยนะคะก็มีรถจอดอยู่ตลอดนะคะเพื่อนๆต้นแอปเปิลให้เราได้ ไว้ให้ สัตว์ปีกสัตว์นกที่ฤดูไม้ใบไม้ร่วงนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆใบสีแดงก็มีนะคะเราก็จะพาเพื่อนๆเดินไปเลยนี่ ไม่ใช่ป่าดงดิบนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะเพื่อนๆนะนู่นเห็นไหมเขาก็มาเก็บภาพเหมือนเราเลยนะคะ มีหนุ่มน้อยวัยละอ่อนเนี่ยไม่อยากไปถ่ายเขานะคะเดินมาใกล้ๆนะ ก็มาเก็บภาพซื้อต้นแอปเปิลให้เราได้ ไว้ให้ สัตว์ปีกสัตว์นกเรียกกันค่ะ เขาก็จับตัว